ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะก่อนอื่นเจี๊ยบกะขออนุโมทนาบุญที่ได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่มาเห็นคลิปจงมีโชคมีลาภเนาะค่ะประจำวันที่สิบหกพฤษภาที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้องก็ขออำนวยไว้ชัยไว้พรให้พี่น้องเนาะค่ะจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้รวดเร็วทันใจเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าพรใดอันประเสริฐหรือว่าพรใดดีแล้วก็ขอให้พี่น้องสมหวังทุกประการเนาะค่ะพี่น้องปราศจากศัตรูหมู่มารทั้งปวงเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกาพาพี่พาน้องเนาะค่ะมาทำบุญอยู่วัดท่อใหญ่เนาะค่ะตั้งอยู่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีเนาะค่ะข้างหลังเจี๊ยบกะสิเป็น องค์ท่านปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะที่เจี๊ยบนับถือเนาะค่ะวัดนี้เจี๊ยบกะแวะเวียนมาบ่อยเนาะค่ะแต่ก็บ่ได้มีโอกาสถ่ายคลิปเนาะค่ะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอ่าฤกษ์งามยามดีเนาะค่ะพี่น้องพาพี่พาน้องมาขอโชคขอลาภเนาะค่ะ กับท่านปู่องค์ดำนาคราชแล้วก็มาไหว้อ่าพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะค่ะพี่น้อง อ่าสำหรับผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบเนาะค่ะแต่แรกก็น่าสิฮู้ว่าเจี๊ยบเป็นคนที่ นับถืออ่าพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเจี๊ยบเป็นคนอุบลเนาะค่ะ ลูกหลานแถวปากแซงเนาะค่ะพี่น้องพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อกะสิมีประดิษฐานเนาะค่ะอยู่อ่าวัดปากแซงเนาะค่ะจังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะซึ่งเป็นที่เคารพของอ่าประชาชนอ่าคนไทยแล้วก็ลาวเนาะค่ะโดยเฉพาะเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องเกิดได้ใหญ่มากกะพ่อแม่ก็พาไปไหว้ไปขอพรเนาะค่ะองค์พ่ออ่าพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะค่ะพี่น้องอาจจะเว้าติดเว้าขัดแน่เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดเนาะค่ะเจี๊ยบเคยเว้าไว้แล้วเนาะค่ะหลังหวยออกอ่า พอแต่งูเนาะพี่น้องหันก็เลื่อยไป หลังหวยออกวันที่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดพร้อมที่จะ สวดมนต์เจริญภาวนาไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอเชิญเนาะค่ะผู้ใดอยากสวดมนต์หรือว่าอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกับเจี๊ยบเนาะค่ะก็ให้คอมเมนต์ว่า อ่า ขออ่า ขอเสริมดวงเสริมบารมีก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบกะสิสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่ร่วมสวดมนต์ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ การสวดมนต์เนาะค่ะพี่น้องเฮาสวดอยู่บ้านเฮาก็ได้บุญเนาะค่ะที่เจี๊ยบสวดมนต์เก้ามื้อเก้าคืนเนาะค่ะพี่น้องอยากให้พี่น้องทุกๆคนมาเริ่มอ่าต้นชีวิตใหม่เนาะค่ะเริ่มสวดมนต์ไปพร้อมๆกันมันสามารถอ่าเปลี่ยนชีวิตพี่น้องได้เนาะค่ะพี่น้องลองเบิ่งเจี๊ยบกะสิอธิษฐานจิตอ่าเพื่อพี่น้องทุกคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็เว้าแน่ก็ค่อนข้างสิเมื่อยแน่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าก็ พึ่งย่างขึ้นย่างลงมาวังหันเนาะค่ะขึ้นเขาลงเขามาวังหันเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดที่แบบว่าดวงติดติดขัดขัดๆเนาะค่ะหรือว่าคิดว่าเจ้าของบ่สำบายหรือว่า บ่อยู่ดีมีแห้งดูๆเนาะค่ะพี่น้องก็สามารถมาวัดอ่าท่อใหญ่แห่งนี้ได้เนาะค่ะพี่น้องมาสักการะองค์พ่อราหูเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดที่คิดว่าเจ้าของอ่าถือของบ่ดีบ่ดีหรือว่าอิหยังก็สามารถมาขอพรกับอ่าพ่อราหูได้เนาะค่ะซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องอ่าไปขอพรกับ อ่าหลวงพ่อเนาะค่ะองค์พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อของเฮาแล้วก็อธิษฐานจิตอ่าไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องหากเว้าผิดเว้าถูกประการใดก็ขออภัยพี่น้องแน่เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องข้างหน้าเฮาก็สิเป็นอ่าพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะค่ะที่เจี๊ยบนับถือแล้วก็แวะเวียนมาขอพรขอโชคขอลาภเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรแล้วก็ขอโชคขอลาภกับ องค์พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องที่สำคัญก็คือ พระปางนาคปกอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้อง มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากแล้วก็เก่าแก่แห้งเนาะค่ะพี่น้อง เป็นพระประธานเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศเนาะค่ะในวิหารพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไป ขอพรกัน ตั้งจิตอธิษฐานกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง ข้างในวิหารกะสิมีอ่าเซียมซีแล้วก็เลขธูปมงคลเนาะค่ะให้พี่น้อง จุดอ่าขอโชคขอลาภเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบจะเขย่าเซียมซีเนาะค่ะให้เป็นแนวทางหวยอ่าฮานอยเนาะค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวเจี๊ยบขอเวลาจุดธูปตัวเลขนำโชคนำลาภเนาะค่ะจะให้เป็นท้ายคลิปเนาะค่ะ เสื้อบอพี่น้องกะตัวเดียวกันกับอ่าวัด จำปาสะเอิงที่เจี๊ยบเคยอธิษฐานจิตอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าจะตรงกันบ่ แล้วก็สิตรงกับวัดอ่า เขาช่องลมเนาะค่ะ เจี๊ยบคิดว่าน่าจะตัวเลขเดียวกันเนาะเพราะว่าเจี๊ยบจุดอ่าหาวัด กะตัวเลขตัวเดียวกันเนาะค่ะพี่น้อง สิมีอยู่ตัวใดตัวหนึ่งอยู่พี่น้องที่ตัวเลขตรงกันสำหรับผู้ใดที่ติดตามในคลิปก็น่าสิคุ้นดีเนาะค่ะพี่น้อง ย้ำค่ะแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องบ่ให้พี่น้องงมง่ายเนาะค่ะให้เจี๊ยบงมง่ายผู้เดียวก็พอเนาะค่ะเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคอ่าเสี่ยงลาภเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจุดอ่าเลขธูปไว้เนาะค่ะตัวเลขนำโชคนำลาภแล้วก็ สิพาพี่พาน้องไป ข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆแล้วก็ไปขอพรปู่องค์ดำ ทำบุญตามกำลังเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ บังคับเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดบุญเฮาต้องเฮ็ดตามกำลังทรัพย์ที่เฮามีเนาะค่ะจังสิได้บุญ เฮ็ดแล้วเฮาบ่เกิดความทุกข์หั่นล่ะค่ะพี่น้องคือบุญที่แท้จริงเนาะ เดี๋ยวเจี๊ยบขอเวลาสวดมนต์อธิษฐานจิตเพื่อพี่เพื่อน้อง เนาะค่ะให้ มีโชคมีลาภเนาะค่ะวิทย์หนี้วิทย์สินมีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วก็ สร้างฐานบุญบารมีไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง บุญกุศลแล้วก็บารมีเนาะค่ะเฮาต้องปฏิบัติเองเนาะค่ะพี่น้องบ่มีไผสามารถปฏิบัติหรือเฮ็ดแทนเฮาได้เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้แนวทางหวยอ่า มีหวยหยังกะซื้อเอาเนาะพี่น้องมื้อนี้ห้านงห้าน้อยลาวพัฒนาเนาะค่ะ แค่แนวทางเนาะ สิถือบ่ถือก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่เฮาสร้างเนาะค่ะพี่น้อง สิบเอ็ดเนาะค่ะพี่น้องสิบเอ็ดเนาะค่ะ ให้พี่น้องผู้ใดติดตามคลิปเจี๊ยบก็ให้เป็น อ่าตัวเลขนำโชคนำลาภมื้อนี้เนาะค่ะของมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องบ่เกี่ยวกับรัฐบาลเนาะค่ะ สิบเอ็ดเนาะค่ะพี่น้อง สาธุสาธุสาธุร่ำรวย เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่น้องไปอธิษฐานจิตขออาเบิกทรัพย์กับท่านปู่องค์ดำวัดทอใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปกันเลยค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นปู่องค์ดำนาคราชของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบจะพายางเบิงรอบๆศาลเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดสะดวกเนาะค่ะเจี๊ยบอยาก ขอเชิญชวนเลยเนาะค่ะวัดทอใหญ่แห่งนี้เนาะค่ะ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีสวยงามเนาะค่ะ ที่สำคัญคือเงียบสงบเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายคลิปเฮาจะไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะ ว่าองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าวัดทอใหญ่เพิ่นจะให้แนวทางเฮาไปในทิศทางเดียวกันบ่เนาะค่ะมันบ่แม่นเรื่องบังเอิญเนาะค่ะพี่น้อง อ่าเจี๊ยบจุดอยู่ประมาณ สี่ห้า วัดเลขตัวเดียวกันเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่าบนโลกใบนี้เนาะค่ะพี่น้องบ่มีเรื่องบังเอิญเนาะค่ะพี่น้องล้วนแล้วแต่เป็นวุฒิขออภัยค่ะล้วนแล้วแต่เป็น เจี๊ยบเชื่อว่าบนโลกนี้เนาะค่ะพี่น้องบ่มีเรื่องบังเอิญเนาะค่ะล้วนแล้วแต่เป็นวาสนาแล้วก็บุญนำพาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะตอนนี้ทางวัดกำลังบูรณะเนาะค่ะเจี๊ยบค่ะขอเชิญชวนพี่น้องสายบุญหรือว่าลูกหลานสายญาณนคราชทุกๆท่านเนาะค่ะที่อ่าแวะเวียนมาชลบุรีเนาะค่ะ ก็อย่าลืมมาทำบุญเนาะค่ะวัดทอใหญ่แห่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศเนาะค่ะข้างหน้าเฮาก็สิเป็นองค์แม่นาคีเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่น้องไปชมบารมีไปเบิ่งองค์แม่เนาะค่ะว่าสวยงามขนาดใดเนาะค่ะพี่น้อง แต่ถามมาวัดก็ให้ระวัง หมาแน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็ค่อนข้างเยอะแน่เนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นองค์แม่นาคีเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง อืม ซ้ายขวาก็สิเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะพี่น้อง ตรงปากทางที่เราจะไปสักการะพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะค่ะ หวยเจี๊ยบกะแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องถือบ่ถือกะแล้วแต่บุญวาสนาที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเนาะค่ะพี่น้องทุกอย่างขึ้นอยู่กับผลบุญแล้วก็แรงกรรมที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเนาะค่ะ อืมเลขถูกกะตรงกันเนาะค่ะพี่น้องอย่างที่เจี๊ยบบอกเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเลขถูกของเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเอาเนาะค่ะ ว่าเป็นเลขหยังเนาะค่ะ เลขก็ ชัดเจนเนาะค่ะพี่น้อง สาธุสาธุสาธุ ปะค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศอ่าปากทางเขามาเนาะค่ะตรงที่เจี๊ยบจะขึ้นมาไหว้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะค่ะ ค่ะตรงนี้ก็สิเป็นบริเวณที่เฮามา ทำบุญเนาะค่ะขอพรก็สิมีไอ้ไข่เนาะค่ะพี่น้องในศาลาเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในกันเนาะค่ะพี่น้อง คิดดีทำดีได้ดีเนาะค่ะผู้ใดที่คิดบ่ดีกับเฮาเขาก็สิแพ้บุญกุศลที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเนาะค่ะจงศรัทธาในบุญแล้วก็แรงกรรมเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดบุญให้ได้หลายกว่ากรรมเนาะค่ะก็สิสามารถทุเลา เบาบางได้เนาะค่ะกรรมที่เฮาเฮ็ดแต่บ่มีบุญใดที่จะอ่า ชำระล้างกรรมที่เฮาเฮ็ดได้เนาะค่ะพี่น้องมีแต่ทุเลาเบาบางเนาะค่ะ ข้างหน้าก็สิเป็น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระสังกัจจายแล้วก็ ปู่ฤาษีเนาะค่ะขวามือก็สิเป็นองค์ท่านปู่ฤาษีเนาะค่ะ ซ้ายมือก็สิเป็นไอ้ไข่เนาะค่ะพี่น้องสามารถมาขอพรขอโชคขอลาภ หรือว่าหน้าที่การงานใดเนาะค่ะ การที่เฮาเข้าวัดเนาะค่ะพี่น้องมันอ่าสามารถเฮ็ดให้จิตใจของเฮาเนาะค่ะสงบสุขแล้วก็มีสติในการดำรงชีวิตเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอ่าผ้าปางเนาะค่ะเก่าๆเนาะค่ะที่เพิ่นตั้งไว้ให้พี่น้องสักการะบูชาเนาะค่ะส่วนมากก็สิเป็นผ้าปางนาคปกเนาะค่ะ อ่าก็สิเป็นวัฒนธรรมอ่ามาทางขอมเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นพระพุทธรูปเนาะค่ะ ซึ่งมีความสวยงามแล้วก็เก่าแก่เนาะค่ะพี่น้อง สามารถมาทำบุญแล้วก็มาขอพรได้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะค่ะในศาลาที่เฮามาสักการะขอพรเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบก็อาจสิเว้าติดๆขัดๆแหน่ก็ขออภัยเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่ติดตามคลิปบ่ว่าในเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะมีโชคมีลาภวิตหนี้วิตสิน ร่ำรวยเนาะค่ะพี่น้องมีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วก็สร้างฐานบุญบารมีไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ